ส้มตำมื้อแรก หลังจากที่ออกมาจากโรงพยาบาล It is my first spicy meal. I'm gonna eat a spicy papaya salad. The first spicy meal since I was discharged from the hospital. โอเค มีส้มตำไข่ต้มอันนี้นักเก็ตนะคะ ก็มี radish มีผักขนมจีนนิดหน่อย So I have my spicy papaya salad. This is a green papaya that I make the spicy salad with. You see that a lot of chili and tomato. I have radish. I have one hard boiled egg and I have four pieces of chicken nuggets. I have a little bit of the rice noodle and the cabbage. No, the lettuce, cabbage. Okay. My first spicy meal. Okay. อาจจะมีคนถามว่า อ้าว เพิ่งหายป่วยแล้วทานเผ็ดจะดีเหรอ คือจริงๆแล้วเนี่ยเจสไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับทางเดินอาหารนะคะ ไม่ได้เป็นโรคกระเพาะ ไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับระบบย่อยอาหารหรือทางเดินอาหารอะไรแบบนั้น นอกจากที่จะมีปัญหาอยู่ช่วงแรกก็คือที่ไม่ได้ทานข้าวไป3วันตอนที่อยู่โรงพยาบาลหมอไม่ให้ทานข้าวไม่ให้ดื่มน้ำ3วันก็จะมีแก๊สในท้อง คือเขาเรียกว่าเป็นท้องอืดอะค่ะ เพราะว่าหลังจากที่เราไม่ได้ทานอะไรนานๆเนาะ มันก็จะมีแต่ลมอยู่ในท้องเงี้ย พอทานอะไรลงไปมันก็จะบอกว่าเหมือนกับทำให้เหมือนปวดท้องอะเนื่องจากแก๊สเยอะ มีลมเยอะอยู่ในท้อง แต่ว่าถ้าเกิดจะพูดถึงว่าอย่างอื่นแล้วเนี่ยไม่มีปัญหาตอนนี้คือท้องก็กลับมาสู่ภาวะปกติ ระบบการย่อยอาหารกลับมาทำงานเหมือนเดิมแล้ว เพราะฉะนั้นทานเผ็ดได้ Some of you might say that I'm recovering from being sick. I was just discharged from the hospital just only a few days ago. Is it okay to eat the spicy food? I will say yes, it's definitely okay because I don't have ulcer, I don't have problem with my digestive system. The only problem that I have, that I have too much gas in my stomach for a while, because when I was in the hospital first 3 days, they didn't let me have any food or anything to drink. So that's why I had a gas problem, because when your stomach is empty, gas will take control out of your intestine or your digestive system. But after you get back to eat normal and then gradually getting your digestive system back to work normal, and then you are fine. I am fine. I have no problem. And besides, spicy food is very good for you. นอกจากนั้นคืออยากจะบอกว่า การทานอาหารเผ็ดเนี่ย คือพูดถึงอาหารรสจัดอาหารที่เผ็ดนะคะ ไม่พูดถึงรสจัดแบบเค็มหรือหวานอะไรแบบนั้นนะ การทานเผ็ดเนี่ยมีประโยชน์ต่อร่างกายมากๆ เพราะอะไร เพราะว่าพริกเนี่ย พริกจะมีสารที่หรือว่าสารอาหารที่อยู่ในพริกเนี่ย จะเป็นตัวที่ช่วยหนึ่งช่วยให้ร่างกายเราเผาผลาญอาหารได้ดีขึ้น ช่วยให้ระบบการเผาผลาญพลังงานในร่างกายทำงานดีขึ้น แล้วก็จะมีวิตามินซีสูงมาก ซึ่งวิตามินซีเนี่ยจะช่วยเกี่ยวกับพวก ให้เรามีภูมิคุ้มกันร่างกายแข็งแรงมากยิ่งขึ้น ช่วยป้องกันพวกการเป็นหวัด หรือภูมิแพ้อะไรแบบนั้นได้ด้วย อันนี้คือเราไม่ได้พูดถึงคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบโรคกระเพาะอาหารหรือว่าระบบทางเดินอาหารอยู่แล้วนะคะ พูดถึงคนที่มีระบบ ทางเดินอาหารและการย่อยอาหารที่เป็นปกติ แต่ถ้าคุณเป็นโรคกระเพาะอยู่แล้ว หรือว่ามีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารอยู่แล้ว อันนั้นคือไม่ขอแนะนำนะคะ เพราะว่าจะทำให้เหมือนกับปวดแสบปวดร้อนอะ่ะ คือจริงๆตัวพริกเองเนี่ยไม่ได้เป็นอันตรายต่อร่างกาย ไม่ได้ทำให้เราเจ็บป่วย แต่ว่าถ้าคุณเจ็บป่วยหรือมีปัญหาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการที่จะเพิ่มพริกลงไปเนี่ยด้วยความ เผ็ดความแสบร้อนของพริกอาจจะทำให้มีปัญหาตรงนั้นได้ แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ความผิดของพริก แต่ว่าเป็นปัญหาที่ระบบร่างกายของเราไม่สมบูรณ์เองนะคะ Okay, so why I'm eating spicy? Because spicy is good. Chili is good. When I was in the hospital, I had fluid in my lung, and it spiked up my blood pressure to be over 200. My blood pressure was rocket sky high. It was super, super high. So they were so worried I was going to have stroke because it's how high my blood pressure was. But my doctor actually asked me, "Okay, how's your diet look like?" So I told him, I said, "I love spicy food. I eat a lot of spicy food with a lot of chili." So my doctor said, maybe that's the thing that actually save you from getting stroke, because when you eat spicy, the chili that you eat, it's gonna help your blood vessels to be stronger. What does that mean? That means if your blood vessel is stronger, that means when you have high blood pressure, your blood vessel will be able to tolerate or handle the high blood pressure more than people who have weak blood vessels. ก็คือการทานเผ็ดเนี่ยดียังไง พริกเนี่ยจะมีสารอาหารตัวหนึ่งนะคะที่อยู่ในพริกที่จะช่วยทำให้ หลอดเลือดของเราหรือว่าเส้นเลือดของเราเนี่ยมีความแข็งแรงมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่เจสอยู่โรงพยาบาลเนี่ยคือเจสเป็นมีของเหลวในปอดใช่ไหมคะ มันจะทำให้หายใจไม่ออก แล้วก็ทำให้ความดันเลือดสูงมาก คือความดันเลือดเจสเนี่ยสูงแบบ200กว่า ซึ่งแบบทุกคนตกใจมากหมอพยาบาลเจ้าหน้าที่ที่โรงพยาบาลตกใจมากว่าโอ้ยถ้าเส้นเลือดถ้าความดันขนาดสูงขนาดนั้นเนี่ยมีความเสี่ยงมากที่จะเป็นเส้นเลือดในสมองแตก แต่ทีนี้หมอบอกว่า ด้วยความที่คุณเป็นคนที่ทานอาหารเผ็ดคือทานพริกเยอะอะไรเงี้ย อาจตรงนั้นด้วยอาจจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้ช่วยเหมือนกับรักษาชีวิต ช่วยให้เจสไม่เป็นเส้นเลือดในสมองแตก เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันสารที่อยู่ในพริกเนี่ยมันจะช่วยให้เส้นเลือดหรือว่าหลอดเลือดของเรามีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้น ซึ่งนั่นหมายความว่าพอเรามีหลอดเลือดที่แข็งแรงมากยิ่งขึ้น มันจะทำให้เวลาที่เรามีความดันโลหิตสูง หรือว่ามีความดันเลือดสูงเนี่ย หรือว่ามีความเครียดหรือเกิดอะไรก็ตามเนี่ย เราจะมีความเสี่ยงกับการเป็นเส้นเลือดในสมองแตกน้อยกว่าคนอื่น ที่มีเส้นเลือดหรือว่าหลอดเลือดอ่อนแอกว่านะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมถึงชอบทานเผ็ดแล้วการทานเผ็ดดีไหม การทานเผ็ดดีค่ะ Spicy food is good for your body. It's good for your health. Because look at the spices that we have. Okay, turmeric, cinnamon, chili, those stuff. They are really good for you. They have a lot of nutrition and a lot of property in those spices that is very, very good for your body. It helps your body to fight against a lot of things. There are many, many of those herbal stuff or the spices that help your body fight against cancer cell, help your body to fight against all the sickness, and even get your antibody to be stronger to fight the sickness. So yes, eating spicy is very good for you. Except if you have digestive problem or have ulcer, that is not recommended because you're gonna be in a lot of pain. เพราะฉะนั้นเนี่ยการทานเผ็ดดีค่ะ ดีต่อร่างกาย เพราะว่าเครื่องเทศหรือว่าอะไรต่างๆอย่างเช่นพวกพริกนะคะ ข่าตะไคร้ ขิง กระเทียม ต้นหอม ใบสะระแหน่ โหระพากะเพรา ตะไคร้อะไร ตะไคร้พูดไปแล้ว อะไรพวกเนี้ย รวมถึงพริกด้วย คือมีสารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายเรามากๆ คือมีสารอาหารมากมายที่ช่วยร่างกายเราต่อสู้โรคร้ายหรือว่าสิ่งที่ไม่ดีต่างๆมากมาย ช่วยให้ภูมิคุ้มกันเราแข็งแรงมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีหลายๆอย่างที่แม้กระทั่งช่วยร่างกายเราเนี่ยต่อสู้แล้วก็ฆ่าเซลล์มะเร็งด้วย เพราะฉะนั้น ทานเผ็ดไม่เป็นไรค่ะ ถ้าคนที่ไม่ชอบทานเผ็ดไม่เป็นไร แต่คืออย่างน้อยเนี่ยไอสารพวกที่มีประโยชน์กับร่างกายอย่างพวกเครื่องเทศต่างๆ ที่มีประโยชน์กับร่างกาย ขอแนะนำว่าให้ทานดีกว่าค่ะ เพราะว่าการทานอาหารให้เป็นยาดีกว่า รอจนเราป่วยแล้วเราต้องทานยาเป็นอาหาร อันนั้นคือ ไม่นี่นะเพราะว่าการที่ไปโรงพยาบาลอยู่โรงพยาบาล3-4วันเนี่ย มันเหมือนกับ ช่วยให้เกิดความตื่นตัว แล้วก็ช่วยให้มีความรู้สึกว่าเราจะต้องทำงานหนักมากยิ่งขึ้นในการที่จะทานอาหารที่ดีมีประโยชน์แล้วก็ออกกำลังกาย ทำให้เรามีความรู้สึกคนเราพอใกล้ตายเนี่ย มันจะเริ่มมองเห็นภาพอะไรชัดเจนมากยิ่งขึ้น กับการที่จะทำงานหนักมากยิ่งขึ้นในการดูแลตัวเอง โอเค so ก็จะพูดแค่นี้แหละค่ะ วันนี้เดี๋ยวไปทานส้มตำก่อนนะคะ I'm sorry guys, I just talk a lot. I just want to share something that is good, some good information or some knowledge. Many of you might already know it, but I just want to say, just in case, if only one person can learn from what I say, I'm happy for that. But if you already know it, I'm so sorry. Please don't get annoyed by this. Just enjoy looking at my yummy food, okay? I'm going to go and eat my food now. เดี๋ยวไปทานส้มตำก่อนนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะที่ติดตามรับชม Thank you so much for watching and listening to me. I hope you all have a wonderful day. ขอให้ทุกคนมีวันที่ดี มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอให้ช่องดังๆ ปังๆ รวยๆ เฮงๆ กันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ I hope you all have the wonderful day and best you all the I mean wish you all the best. I'll see you the next video. Thank you so much. Bye. See ya.